สวัสดีค่ะท่าน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้จะเป็นตัวเลขแนวทางจากปู่ขุนล่ะค่ะ ปู่ขุนส่งตัวเลขมา ค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้จะเป็นตัวเลขของปู่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเจ้ลำไยสิพาเขาไปเบิ่งตัวเลขไปนำกันเนาะค่ะเนาะแนวทางของปู่ส่งมาให้ล่ะค่ะ บางเทื่อเจ้ลำไยไม่ได้ออกไป หาปู่ปู่ก็ส่งสายด่วนมาให้เลยค่ะส่งตัวเลขมาให้เลย เฮาก็ได้เบิ่งตัวเลขไปพร้อมกันเลยเนาะค่ะเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสุดนี้รัฐบาล สูตรสิบทิศค่ะ ตัวเลขของปู่ สูตรสิบทิศ เดี๋ยวเกลำไยจะเขียนตัวเลขให้เบิ่งไปพร้อมกันค่ะ แนวทางตัวเลขเนาะ ของปู่สูตรสิบทิศ วันที่สิบหกค่ะ สิบหกกพ หกหกกพหกหกสูตรอ่าเขียนสูตรให้ปู่นำก่อนสูตรนี่ สูตรสิบทิศปู่ว่า ปู่มีหลายสูตร สูตรสิบทิศ ทิศทิศบนล่าง ค่ะ สูตรสิบทิศไปได้ทั้งบนล่าง สูตรใดสิแม่น สูตรใดสิเป๊ะเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งไปหลายๆสูตรค่ะ มันมีหลายสูตรคำนวณออกมากะเบิ่งไปล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขแต่ละสูตรแต่ละสำนักเนาะค่ะเนาะ สูตรนี้ปู่กับคำนวณมาคักล่ะค่ะ ชุดนี้จะเป็นของปู่ค่ะ ปู่ขุน ค่ะ ปู่ขุน แนวทางตัวเลขชุดนี้ของปู่ขุนค่ะ เราส่งมาให้ ส่งมาให้เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้พิจารณาเนาะค่ะเนาะเจ้ลำไยก็ได้มาเผยแพร่บอกต่อล่ะค่ะ แนวทางตัวเลข สิเป็นจังใดก็เข้ามาเบิ่งไปนำกันล่ะค่ะ เพื่อเป็นแนวทาง ซื้อหาลอตเตอรี่ค่ะ จับรางวัลไว้เนาะผู้เพิ่นมัก หากท่านใดมักก็ตามได้ค่ะ ท่านใดบ่มักก็ผ่านเบิ่งเป็นแนวทางเป็นกำลังใจให้ทางช่องก็ได้ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะงวดนี้ตัวเลขชุดนี้มันจะเข้าหรือบ่เข้า ชุดนี้ปู่ให้มาเลขวิ่งค่ะ วิ่ง วิ่ง วิ่งไปที่ เก้า เก้ากับแปด ปูหาเลขวิ่งเก้ากับแปด เลขวิ่งเก้ากับแปดปูจับคู่ เลขเคียงอ่ามีเลขเคียงพร้อมค่ะ เลขเคียงเนาะ อันนี้เลขเคียงบนรางเดี๋ยวเกลำไยจะเขียนไปตามที่ปูให้มาค่ะ เลขเคียงบนรางก็จะมีหนึ่ง ห้า แปด เก้าค่ะสี่ตัว เลขเคียงของปู ค่ะ อันนี้จะเลขวิ่งค่ะ บนรางค่ะอันนี้ปูว่าเลขเคียง เคียงเนาะ <coughs> เคียงไปได้ทั้งบนล่างไม่โยหนึ่งห้าแปดเก้า จับใส่ได้ค่ะเป็นเลขเด่นเลขล็อกไว้ก็ว่าได้ละค่ะเลขล็อกเลขวิ่งลูด วิ่งลูดเก้ากับแปด ปูจับคู่มาให้ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า แปดห้า แปดห้าแล้วก็ เก้า แปด เก้าแปด สามตัวค่ะจะมีสามตัวอีก สามตัว สองตัวเนี่ยก็จะไปได้ทั้งบนล่างเนาะ บน ล่างค่ะ สุดสองตัว สุดสองตัวไปได้ทั้งบนล่างเลขเคียงค่ะ จับใส่เนาะค่ะเนาะพิจารณาเอาของปูค่ะ สองตัว สามตัวปูไห่มาเนี่ยจะมีอยู่ เก้า แปด ห้า ห้า เก้า แปดค่ะ ก็เป็นตัวกลับกันล่ะค่ะห้าเก้าแปดหรือแปด หรือห้าแปดเก้า ค่ะตัวกลับกันเนาะปูให้มา แนวทางปูให้มาจังใดก็ลงไปสั่นล่ะค่ะแนวทางปู เน้นให้ตัวใดเฮาก็เน้นไปตามตัวของปูเน้นให้เนาะค่ะเนาะ ชุดนี้ปูเน้นให้ ปูเน้นสองตัวให้มาที่ แปดห้าค่ะแปดห้าปูเน้นมาที่แปดห้า แล้วก็แปดเก้าค่ะ ตัวเน้นของปู ส่วนสามตัวส่วนสามตัวกะ มีคู่เดียวเนาะค่ะเนาะ เป็นกลับกันซื่อๆค่ะเป็นเลขกลับกัน ค่ะ ปูขน แนวทางตัวเลขปูส่งมาให้ ก็สิได้เบิ่งเป็นแนวทางไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะชุดนี้ก็บ่หลายตัวค่ะสุด สูตรสิบทิศค่ะ สูตรสิบทิศของปูขุน จะให้เบิ่งเป็น แบบไล่ตั้งค่ะ ค่ะ ตัวเลข ค่ะอันนี้จะเป็นตัวเลขยืนยันที่ปูส่งมาให้เนาะค่ะเนาะลายมือของปู ทุกท่านทุกคนก็จะเคยเห็นอยู่ค่ะนี่คือลายมือปูปูส่งมาให้ค่ะ อันนี้เก๋ลำไยก็เลยมาเขียนออกมาใส่กระดาษเพื่อมันจะตน ตัวใหญ่แน่เนาะค่ะเนาะเพื่อจะตัวใหญ่แน่ทาง เอฟ ซี ก็จะได้มองเห็นชัดเจนนั่นจะเป็นชุดของปูล่ะค่ะ สูตรสิบทิศ ไปได้บนรางค่ะวิ่ง มีเก้ากับแปดค่ะเลขเคียงเลขเคียงบนรางหนึ่งห้าแปดเก้า ส่วนปูจับคู่มาให้หนึ่งห้าหนึ่งแปดแปดห้าเก้าแปดค่ะ เด่นสองคู่ค่ะเด่นสองคู่แปดห้าแปดเก้า สามตัวเก้าแปดห้าห้าเก้าแปดค่ะ เป็นตัวเลขกลับกันเนาะค่ะเนาะแค่มันกลับกัน ส่วนเด่นก็มีสองคู่ค่ะล่องสองคู่ค่ะ สุดนี่ถือว่าหน่อยค่ะหน่อยกระทัดรัด หนารุ่นหนาร่องเนาะค่ะเนาะสุดนี่ จารณาเด้อค่ะเด้อแนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงเกลำไยก็นำมาเสนอเป็นแค่สื่อแนวทางล่ะค่ะ ก็หวังให้ทุกท่านทุกคนก็ให้โชคโชคมันหมานสุโขสุขคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ